คุณรู้ไหมว่าการเลือกวิธีการรักษาลิ้นแอออร์ติคตีบรุนแรงอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างมหาศาล ในปัจจุบันแพทย์มักแนะนำการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเมื่อพบว่าลิ้นตีบรุนแรง ซึ่งสามารถตรวจจับได้ด้วยเครื่องสะท้อนคลื่นเสียงหัวใจ Echocardiogram พบว่าลิ้นเปิดได้ต่ำกว่า 1 ตารางเซนติเมตร หรือความดันโลหิตในหัวใจห้องซ้ายล่างขณะบีบตัวสูงกว่าความดันในหลอดเลือดแดงใหญ่มากกว่า 50 มิลลิเมตรประหลอด แต่ที่น่าสนใจคือมีวิธีการรักษาหลายแบบที่คุณต้องตัดสินใจเลือก และแต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างมาก วิธีการรักษาและความแตกต่าง 1. การเปลี่ยนด้วยลิ้นโลหะหรือลิ้นเนื้อเยื่อ ลิ้นโลหะเหมาะสำหรับผู้ป่วยอายุต่ำกว่า 65 ปี เนื่องจากมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แต่ต้องรับประทานยาวอร์ฟาริน เพื่อป้องกันการแข็งตัวของเลือดลิ้นเนื้อเยื่อเหมาะสำหรับผู้ป่วยอายุมากกว่า 65 ปี และมีวิธีการผ่าตัดที่แตกต่างกัน คือการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นแบบเปิด และการเปลี่ยนลิ้นด้วยสายสวน TAVI Transcutaneous Aortic Valve Intervention ลิ้นสายสวนมี 2 กลุ่มใหญ่คือลิ้นที่ต้องขยายด้วยลูกโป่งและลิ้นที่ขยายด้วยตัวเองลิ้นเนื้อเยื่อที่ใช้ในการผ่าตัดและผ่านสายสวนมักทำจากเยื่อบุหัวใจวัวหรือลิ้นหัวใจหมู ซึ่งมีความแตกต่างในการตัดสินใจเลือกวิธีการรักษา ข้อดีและข้อเสียของแต่ละวิธี การผ่าตัดแบบเปิด ผลลัพธ์ดีและลิ้นรุ่นใหม่อาจคงทนได้มากกว่า 10-15 ปี แต่มีข้อเสียคือความเจ็บปวดมากฟื้นตัวช้าและใช้เลือดในการผ่าตัดมาก ลิ้นสายสวนมีคุณสมบัติแตกต่างกันลิ้นชนิดขยายด้วยลูกโป่งมักมีขนาดเล็กกว่าแตกต่างจากชนิดขยายตัวเองที่มีขนาดใหญ่กว่าทำให้เปิดได้กว้างกว่าและมีการไหลเวียนของโลหิตดีกว่าแต่ลิ้นชนิดขยายตัวเองอาจกดระบบไฟฟ้าหัวใจมากกว่าทำให้หัวใจเต้นช้าและอาจต้องใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ ความคงทนและการเสื่อมของลิ้น ลิ้นเนื้อเยื่อมีความคงทนมากกว่าในอดีตหลายรายผู้ป่วยยังมีลิ้นที่ทำงานปกติ 20 ปีหลังการผ่าตัดโดยเฉพาะผู้ป่วยอายุมากมีการเสื่อมของลิ้นเนื้อเยื่อช้ากว่าผู้ป่วยอายุน้อยกว่า 65 ปี ลิ้นสายสวนมีความคงทนใกล้เคียงกับลิ้นเนื้อเยื่อแต่ข้อมูลยังมักไม่เกิน 10 ปียังคงต้องติดตามต่อไปการศึกษาโนเชิญรายงานว่าลิ้นสายสวนมีความคงทน 10 ปีไม่แตกต่างกับลิ้นเนื้อเยื่อแต่มีเพียง 36% ของผู้ป่วยที่มีลิ้นสายสวนที่อยู่ถึง 10 ปีคำถามที่น่าสนใจลิ้นสายสวนจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ป่วยทุกคนไหม การเลือกวิธีการรักษาควรพิจารณาปัจจัยใดบ้าง สรุป การเลือกวิธีการรักษาลิ้นแอออร์ติคตีบรุนแรงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นอายุกายวิภาคและความเสี่ยงในการผ่าตัดผู้ป่วยควรปรึกษาแพทย์เพื่อตัดสินใจวิธีการรักษาที่เหมาะสมที่สุด สิ่งสำคัญคือการเข้าใจข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีและการติดตามผลหลังการรักษาอย่างสม่ำเสมอ